สวัสดีค่ะ วันนี้มีรถซีดานหรูสภาพดี มือเดียวออกห้างมานำเสนอค่ะ นี่คือ NISSAN TEANA สองจุดห้า XV CVT ปี สองพันยี่สิบ ตัวท็อปสุดมาพร้อมความหรูหรา นุ่มนวล และสมรรถนะเยี่ยม รถคันนี้ออกห้างมือหนึ่งป้ายแดงราคาตอนนั้นอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นหกพัน บาท แต่วันนี้คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ในราคาเพียง ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ประหยัดทันทีเกือบ เก้าแสน บาท หรือมากกว่า หกสิบสองเปอร์เซ็นต์จากรถใหม่เลยนะคะ จุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือ เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดห้า ลิตร ขับขี่นุ่มนวล เร่งแซงทันใจ ระบบเกียร์ Xtronic CVT เปลี่ยนเกียร์ลื่นไหลไม่มีสะดุด ภายในกว้างขวาง เบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าคู่หน้า พร้อมระบบปรับอากาศแยกซ้ายขวา พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน และระบบความปลอดภัยครบถ้วนค่ะ รถคันนี้รับประกันโครงสร้างตัวถังไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำและไม่มีน้ำท่วมแน่นอนค่ะ ซื้อไปใช้สบายใจเหมือนรถใหม่เลยค่ะ ถ้าสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ทักมาได้เลยนะคะ น้ำฝนโทร ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง สาม สี่ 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 หรือนิกโทร ศูนย์ หก หนึ่ง สอง เจ็ด สี่ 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 ค่ะ อย่ารอช้า รถหรู ราคาสุดคุ้มแบบนี้มีคันเดียวเท่านั้นนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ